เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเจ๊ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห บ้า
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ นี่ได้ข่าวว่าแมปนี้นะคะกำลังมาแรงเลยนะคะ แล้วก็เป็นแมปที่คนไทยนะคะ เป็นคนสร้างด้วยนะคะ พัฒนาโดยคนไทยเนาะ แล้วแบบนี้เราจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ ไม่รู้ว่าเกมเนี่ยจะน่ากลัวแล้วก็สยองแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะวู้ คุณครูอู้ดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นคุณครูนะคะทุกคน 6 PM หรอ เอาล่ะ มาดูว่าแบบนี้นะคะจะน่ากลัวขนาดไหนนะคะ ไหนมีใครที่เคยเล่นเราบ้างนะครับอู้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 โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวนะเพื่อน เฮ้ยใครอะหวัดดีหน้าตาโคตรตลกเลย นี่ไง มีคนอยู่เต็มเลยค่ะทุกคน เขาให้เราเลือกเพศนะคะ ก็ต้องเป็นเพศหญิงสิวะ นี่พวกเธอ ฉันต้องการเพื่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ มันเข้าได้ถึง 50 คนเลยเหรอ แล้วมีหมดเนื้อเรื่องปะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ลิฟท์ที่นี่มีเลือดด้วยนะคะทุกคน เราขึ้นไปไม่ได้นะคะ อ๋อ นี่ไง เขาให้เราเลือกว่าเราจะเล่นคนเดียวหรือว่าเราจะเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ขอเล่นคนเดียวได้ปะ น่ากลัวไปปะ อุ้ย อุ้ย โคตรโหดโคตรตึงน่ะหูยคนเดียวเลยเหรอ ฉันคิดว่าฉันเล่นกับเพื่อนดีกว่า <laughs> หวัดดี ฉันต้องการเพื่อนนะจ๊ะ เราไปเล่นด้วยกันเปล่ามาสิ เข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาสิ <laughs> นี่ทำไมเธอไม่เข้ามากันล่ะ คือปอมาคนเดียวเนาะ หรือว่าเราควรจะใจสู้วะ ก็คือไปเลยค่ะอโลนค่ะ โอ้โห บรรยากาศในตอนนี้คือน่ากลัวมากเลย เฮ้ย เรากำลังว้าไปแล้วค่ะทุกคน คุณครูค่ะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ โอ้โห คือติง มันคือแบบว่าเอกลักษณ์ ไทยๆมากๆเลยอะคือฉันไม่ชอบเสียงนี้เลยนะคะ ช่วยปิดบัญชี โอ้ย โอ้ย โหลดนานนะเนี่ย ใครจะไปกลัวผีหัวเหลี่ยมวะ ถูกปะ คือแค่บรรยากาศมันได้อะทุกคน ที่ไหนเนี่ย ที่นี่น่าจะเป็นโรงเรียนที่มีอายุเก่าแก่นะคะเนี่ย เมื่อไหร่เกมจะมาละจ๊ะ รออยู่เนี่ย
พรุ่งนี้มีกีฬาสี ฉันต้องอยู่ช่วยงานที่โรงเรียนจนตอนเย็นเลยวันนี้เนี่ย
อุ้ย มีเรื่องราวด้วยเหรอ อุ้ยทำดีอ่ะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
ค่ะ คุณครูหน้าตาน่ากลัวมากเลยค่ะ เฮ้ย ปอป้ามันหลอนอยู่นะ เอาล่ะทุกคน
เฮ้ย ฉันลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง
ฮะ
ต้องรีบไปเอาก่อนกลับบ้านละ
ฉันลืมแท็บเล็ตอยู่บนห้อง เขาให้เราขึ้นไปที่ชั้น3นะคะ เพื่อเอาแท็บเล็ต โอ้โห เราเล่นคนเดียวไง เราเล่นคนเดียวไง ห้องไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วทำไมทุกห้องเนี่ยถึงมียันวะ ทุกคนงงอะชเวบปันนานนานา โอเคค่ะ เอาแท็บเล็ตแหละ
อะไรเนี่ย
วิทยุดังเอง
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ฮะ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเจ๊ เฮ้ย ก็หนูลืมแท็บเล็ตนะคะ อย่าเข้ามา
นี่มันเรื่องอะไรกัน กระดาษอะไรเนี่ย
อะไรอะเขาให้เราจุดไฟเผาผมเละเล็บหรอ ผมใครอะอุ้ยน่ากลัว คืออะไร คืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง เราเจอแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นผมนะคะทุกคน เป็นผมเหรอ เฮ้ย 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 เสียงใกล้มากค่ะ จ๊ะเอ๋ โอเคค่ะ คือคุณครูเนี่ยเขาเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหน้าประตูเนี่ยมันมียันแปะอยู่นะคะทุกคน แปลว่าห้องนี้เนี่ยคือ safe zone นะคะ ว้าย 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 เฮ้ย แล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะโอเค มันล็อกอะ ขึ้นข้างบน ว้าย ว้าย วิ่ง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 ดิวะ ว้าย โอเค เรารอด เรารอดค่ะ เรามาอยู่ในห้องไหนก็ไม่รู้ว่าแล้วห้องนี้มีอะไรปะไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยอะทุกคน เฮ้ย ผีตัวบั๊ก ผีตัวบั๊ก เดี๋ยวอ้าว อ้าวในเมื่อคุณครูตัวบั๊กหนูก็สบายสิครับสวัสดีจ้าอาจารย์สมศรีสีสูงว้ายเฮ้ย โอเค ห้องนี้เฮ้ยเจอแล้วเอ้า เราเก็บไปแล้วนี่หว่าทุกคน เฮ้ยห้องนี้ เราเจอไฟแช็กแล้วเราเจอไฟแช็ก แล้วมันใช้ไงวะ อ๋อนี่ไง จุดเทียนแล้วไม่ใช่สิมันคือไฟปะเผาเหรอเฮ้ย เผาแล้ว วิ วิวิเหมือนเขาจะร้อนรนนะคะคือตอนเนี้ย เราต้องหาอีก2อย่างนะคะคือคิดว่าคุณครูเนี่ยน่าจะยิ่งดุขึ้นนะเนี่ยไปแล้ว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  ว้าย อึ๊บ คือปอเจอ ในห้องนี้อันนึงอ่ะเก็บได้ปะเฮ้ยเก็บได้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 แหลมเลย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 ค่ะแหลมเลยค่ะ ว้าย อย่าเข้ามานะคะคุณครู คุณครูค่ะคุณครูคะ ไปแล้ว ปิดประตู เผาได้ปะ โอเค เผาได้เอาแล้วเอาแล้วเริ่มโมโหแล้วค่ะตอนนี้เราเหลือแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะก็จะสำเร็จแล้วนะทุกคนแต่ตอนนี้ อยากรู้ว่าไอ้กองที่มาอยู่ในห้องอะเราเข้าไปเก็บ อีกได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะตอนนี้เหมือนเขาอยู่บนหัวปอเลยอะโอเคโอเควิ่ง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 ดิครับเอ๋ครับ ว้ายว้าย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god สยองมากสวยค่ะพี่น้องไปก่อนแล้วครับโอเค เจอแล้ว มา ฉันเจอแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้แหละเผาเลย เรียบร้อย หุ้ย
ทำอะไรอยู่คะ
อ้าว ก็คือสลายหายไปเลยเหรอ
มัน ไปแล้วใช่ไหม
เขาให้เราเดินไปที่ป้อมยามค่ะ คุณครูไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ หนูเหนื่อยแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ามาโผล่ตอนหลังนะคะ ไม่เอานะคะ แต่ว่าใจเราอะยังเต้นตึกตึกตึกอยู่เลยนะคะเนี่ยทุกคน อันนี้คือเป็นบรรยากาศในโรงเรียนนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะเนี่ย ทำดีมากเลยอะวิ่ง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 ไปหาป้อมยามกันดีกว่า เฮ้ยเจอแล้ว สวัสดีค่ะพี่ยาม ช่วยหนูด้วยค่ะพี่ยาม หนูโดนผีหลอกค่ะอ๋อครูสมร
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
คุณรู้อะไร
ศรี
เล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
อืม
เวลา 18 นาฬิกา
แล้วก็ตายเลยเหรอ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
อ๋อ
เปิดประตูให้ฉันออกไปได้ไหมคะ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
อะ
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ฮะ
แล้วทำไมคุณไม่ไปเอามันด้วยกันกับฉันล่ะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ฮะ
ก็ได้ค่ะ
โชคดีล่ะ
มันยังไม่จบ คือคุณเป็นยามภาษาอะไรคะ คุณถึงไม่มีกุญแจประตูทางออกอะค่ะ คุณคือ อ๋อนี่ โอเคแล้วก็ขึ้นลิฟต์เหรอ ฮะลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้หรอมันต้องเจออะไรแน่ๆเลยอะจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่ๆนะคะที่เป็นชุดใหญ่นะคะทุกคน ถึงยังเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอตาตาหวัดดีจ้า ถึงชั้น5แล้วนะจ๊ะ เปิดประตูจ๊ะเอ๋ โอเค พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องนาฏศิลป์นาฏศิลป์ ฉันต้องไปที่ห้อง นาฏศิลป์เกิดแต่กับฉันอะไรกะ ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสมนาต่างจังหวัดฮะ คือต้องกลับไปที่ตึกไหนอีกอะ What ฉันต้องกลับไปที่ตึกนั้นเนี่ยนะทำเพื่ออะไรวะลิฟต์ก็ไม่มีอ่ะ Oh my god ทุกคนมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เจ๋ไม่มีอะไรใช่หรือเปล่า อันนั้นนะ อย่าบอกนะว่าต้องกลับไปที่ตึกนั้นน่ะ ตึกไหนวะเนี่ย ตึกนี้เหรอ
นี่มัน นี่มันที่มันบาสเก่งจนหัวใจวายตายไม่ใช่เหรอ ไม่
โอเค
ไม่ใช่
โอเคค่ะ โอ้โห
ใช่แล้ว ทำไม แกเหมือนฉันไหม
หากุญแจ ในห้องแลบ โอ้โห อยู่ข้างบน ชิบหายละ เจ๊ เฮ้ย เสียงใกล้อ่ะ สวยละ โอเค แป๊บนึงนะ ขอพักหายใจก่อนคือเราต้องมาหนีผู้ชายคนนี้ต่อเหรอเนี่ยโอ้โหนั่นไงสวัสดีจ้า กุญแจอยู่ข้างบนค่ะเห็นปะ เขากลับมาไหมอ่ะ โอเคเขาไม่กลับมา โอเค เจอแล้ว แล้วเขาก็ให้เรากลับไปที่อาคาร อีกแล้วเหรอ กลับไปกลับมาทำไมอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไปแล้ว
กว่าจะออกมาได้ ทำกลัวแทบจะแย่
จะบ้าตาย ฮะ กลับไปปลดล็อกห้องเวทีปอว่าต้องเจออีกอะแล้วก็คิดว่าเจอชุดใหญ่ด้วยรอบนี้นะคะ ก่อนจบเกมเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แน่นอน ชั้นบนเหรอ ทำไมยามไม่มาเป็นเพื่อนเราวะ ใจหลายอ่ะ คุณปล่อยให้ผู้หญิงตัวเล็กๆขึ้นอาคารเรียนได้ยังไงกันเนี่ย นี่ไงจะแล้ว โอ้ What ชี้อะไรวะ โอ้โห กุญแจ แล้วยังไงอ่ะ คือต้องเข้าไปหรอ ก็ไม่กลัว ก็ไม่กลัว นะคะ เฮ้ย วิ่งดิ วิ่งวิ่ง โอ้โห เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เห็นนะ เห็น โอ้โห อะไร กันครับ
สวัสดีค่ะคือแบบว่า หนูมาเอากุญแจค่ะ
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
ข้อสอบสำหรับเด็ก
ได้ค่ะ
ดี
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ ทำได้จะมีรางวัลด้วย
มีข้อสอบให้ทำด้วยเหรอ 25 หาร 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 โอ้
ทำได้ดีมาก นี่ รางวัลของเธอ
รางวัลอะไรอ่ะ โอ้โห กุญแจ อยู่ในปากของคุณครูที่ตายไปแล้วล้านปี โอเคค่ะ เอาล่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วสินะ ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน กว่าจะได้กุญแจกลับบ้านคือเหนื่อยมากอะ คือแบบอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมาก ถือว่าทำดีมากๆเลยนะคะ
พี่ยามหนูได้กุญแจมาแล้ว มันเปิดยังไงอะคะ
เอายามไปไหนอะ
พี่ยาม ไม่ ไม่นะ
ฮะ
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
เวละ เวละดิ เวแล้ว โอเคค่ะ โอ้โห
ฉันรอดแล้วใช่ไหม
รอดหรือยัง
เวทเอ้ยไม่ทำอีกขอร้อง
ฮะ ฮะ What? คือจบแบบนี้เลยเหรอ อ๋อยังนี่หว่า เราโดนลากลงมาในท่อค่ะ ฮะ มันยังไม่จบค่ะทุกคน คือ เราต้องมาหนีผีท่อต่อแล้วเนี่ย หาวาวอ่ะ เขาให้เราหาวาว6อันนะคะ โอเค ชิว ทำได้ ชิวเว้ย Oh my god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  เฮ้ย เฮ้ยวิ่งดิ อันเดียว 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 ครบแล้ว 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 แกเป็นใครอะไอผีน้ำเน่า นี่แน่ ผ่านยัง โอเคค่ะ โอ้โห part 3 part 3หรอ คือมันยังไม่จบใช่ปะ จบเถอะ
ถึงบ้านแล้ว คิดว่าจะไม่ได้กลับ มาแล้วซะอีก
หรอ โดนหลอกปะเนี่ย
แม่หนูกลับมาแล้วนะ
แม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
จ้ะ
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
หนีผีมาค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะฝนมันตกหนูก็เลยดูมอมแมมเฉย
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ๆค่ะแม่
ทำไมแม่ดูน่ากลัววะ ทำไมแม่ดูน่ากลัวกว่าผีวะ จบยัง ยังเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย
มาลูกมากินข้าว
ค่ะ อันนี้คือเสียงกินข้าวอยู่นะ
หนูไปนอนก่อนนะคะฝันดีค่ะ
จ้า ฝันดีนะลูก
ฮะ โอเค สลบเลย นะ ฮะ อะไรอ่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ฮะ ฝันร้ายปะ โอเค จบแล้ว เย้ ในที่สุดนะคะปอก็เล่นจบแล้วโอ้โหแล้วคือเล่นคนเดียวด้วยไงบริหารหัวใจสุดๆเลยค่ะเต้นไม่หยุดเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยลุ้นป้าลุ้นป้าลุ้นป้าล่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนของปอด้วยนะวันนี้ขอตัวไปพักหัวใจก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน